Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหม ประกาศศักดาเปิดตัวบนพรมแดงอย่างยิ่งใหญ่ รอบกาล่าพรีเมียร์ นำทีมโดยแม็กซ์ ภัทรกฤต ณ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน 86 ภาพยนตร์โดยผู้กำกับแม็กซ์ ภัทรกฤต ดวงสนิทภูมิใจนำเสนอผลงานชิ้นโบแดงล่าสุด พร้อมชวนแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและแฟนคลับของภาพยนตร์ Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหม ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สำหรับทุกช่วงอายุหลากหลายอารมณ์ครบจบในเรื่องเดียว ร่วมชมรอบกาล่าพรีเมียร์ต้อนรับลมหนาวที่กำลังจะมาถึง จัดขึ้นณเมเจอร์รัชโยธินโรงภาพยนตร์ที่ 13 โดยรายได้ส่วนหนึ่งของโซน First Class ยังร่วมสมทบทุนเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กผู้ด้อยโอกาสอีกด้วย และยังสามารถรับชมได้อีกครั้งแบบสตรีมมิ่งทาง WeTV ในวันที่ 14 ตุลาคมนี้เวลา 20:30 น.เป็นต้นไป
ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหมนะครับก็จริงๆเราอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักในแต่ละช่วงวัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยของมัธยมวัยของมหาวิทยาลัยแล้วก็วัยทำงานนะครับก็อยากจะให้แบบได้เห็นความรักหลายๆมุมมองนะครับซึ่งเรานำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ที่เป็นโรแมนติกคอมเมดี้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถดูเรื่องเต็มๆได้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับในวันที่ 14 ตุลาคมนะครับเวลา 20:30 น.ทาง WeTV นั่นเองนะครับ
เรามีการเฟ้นหาพระเอกนางเอกยังไงบ้างสำหรับการซีรีส์
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของ 86 ภาพยนตร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ Academy เล็กๆนะครับเราก็มีนักเรียนการแสดงของเราคนที่อยู่ในสังกัดสายงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะเอานักแสดงที่อยู่ในสังกัดของ 86 ภาพยนตร์นะครับ มาเล่นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าก็คือเรียนการแสดงกับเราอยู่แล้วแล้วก็สามารถพัฒนาให้เขาเป็นนักแสดงที่เป็นนักแสดงมืออาชีพได้ในอนาคตต่อไปก็ถือว่าเป็นการ ได้เรียนรู้แล้วก็ทำงานจริงๆนะครับในสายวงการบันเทิงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยหรือว่าอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยเนี่ยนะครับก็เริ่มมีความสั่นคลอนนะเริ่มแบบว่าบางทีก็ขายไม่ได้บ้างมีอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยกันผลักดันให้อุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยของเรานั้นนะครับก้าวเข้าไปสู่ภาพยนตร์ที่ มีชื่อเสียงในระดับโลกมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Let Me Tell You นั้นเนี่ยเราก็ยังจะออกอากาศนะครับที่ประเทศไทยนะครับและออกอากาศในบางรัฐของประเทศจีนด้วย
ใครอ่ะ ความยากง่ายกับนักแสดง ตัวมีโอกาสต้องบอกก่อนว่ เป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยมีความยากแล้วก็ความง่ายยังไงบ้าง
จริงๆถามว่ามีความยากความง่ายไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยครับก็ถ้าสมมติในเรื่องของการ manage เนี้ยก็ง่ายเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเคยร่วมงานกับทั้งแบบนักแสดงที่เป็นมืออาชีพกับนักแสดงที่เพิ่งเข้ามาทำนักแสดงมืออาชีพเขาก็ค่อนข้างจะมี สิ่งที่เขาคิด มุมมองที่เขาคิดเนี่ยที่จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องมานั่งปรับกันเยอะแต่ว่านักแสดงหน้าใหม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮะผู้กำกับเนี่ยก็คือสามารถ ใส่ความคิดของผู้กำกับลงไปสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ direction ของผู้กำกับที่ต้องการเนี่ยฮะลงไปกับตัวนักแสดงได้เลยซึ่งดังนั้นงานที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างนะฮะ มาในรูปแบบของการที่เข้าถึงตัวละครจริงๆมากกว่าในสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ
ถามถึงนักแสดงบ้างดีกว่าเป็นตัวแทนนักแสดงดีกว่าว่าได้การในการร่วมงานกับผู้กำกับเป็นไงบ้างครับมีความกดดันมากไหมครับขอตัวแทนหนึ่ง
อ่า
ค่ะนะคะ
อันนี้
อ้าว
มาข้างหน้ามาทางนี้พูดนี้ยืน
ค่ะขอดูคำถาม
อ่า <laughs> นางงามเนาะโอเค อยากจะทราบว่าตัวแทนของนักแสดงอย่างเงี้ยครับมีการแบบว่ากดดันไหมกับการที่จะต้องร่วมงานกับผู้กำกับนะ
จากการที่ได้เรียนกับคุณแม็กซ์นะคะคุณแม็กซ์เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมเด็กในห้องเก่งค่ะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เกร็งเท่าไหร่แต่ว่าจะตื่นเต้นเพราะว่าค่อนข้างที่จะแปลกใหม่
อืมคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คาดหวังมากแค่ไหนก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วแล้วซันก็เชื่อว่าทุกคนก็คือเต็มที่เหมือนกัน อาจจะยังไม่ถึงกับว่าเป็นมืออาชีพเพราะว่าเราก็ยังหน้าใหม่อยู่ใช่ไหมคะแต่ก็ ที่สุดแล้วเราจะทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แน่นอนว่าศิลปินหน้าใหม่ส่วนมากจะเจอกระแสดราม่าไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบเชิงลบก็จะโดนแบบว่าเฮ้ยเล่นแบบไม่ดีเล่นแข็งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวไหมคะ
ค่ะค่ะ ถามว่ากลัวไหมสำหรับหนูไม่กลัวค่ะทุกคนมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าทุกคนมันก็ต้องมีครั้งแรกอยู่แล้วเราไม่ได้มาพร้อมกับพรสวรรค์เรามากับการเรียน
ครับ
มันก็ต้องมีแบบเขาเรียก พัฒนามันก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรเลย
ก็คือ ก็คือเตรียมรับตรงนี้อยู่แล้ว
แล้วก็
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือโจทย์ของผู้กำกับอะครับโดยส่วนมากเนี่ยผู้กำกับจะให้โจทย์ที่เป็น
คือพร้อมรับความ
character ที่ไกลตัวของแต่ละคนเพื่อเป็นการวัดว่าในสิ่งที่ผู้กำกับ train มาหรือเรียนมาเราใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหนซึ่งบทบาทที่เห็นในเรื่องอะครับก็จะเห็นได้ว่า ทุกคนจะได้รับบทที่ค่อนข้างไกลจากตัวเองมากเพื่อเป็นการวัดฝีมือของตัว
อ๋อ
ครับ
ก็คือหลักสูตรนี้คือถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเราเองด้วยเพราะให้ไกลกับ character ของตัวเองเนาะโอเคครับอยากจะ
ใช่ใช่ ครับ
หรอเอ๊ะยังไง
ออกตัวไว้ก่อนนะครับออกตัวไว้ก่อน
อ่ะอีกคนรู้ยังไงเอ่ยเอ๊ะยังไงเอ่ยมันมีอะไรในกองหรือเปล่าคะ
ไม่มี ก็บอกว่าทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆค่ะ คือเราใช้เวลาในการ train กันค่อนข้างนาน ในการฝึกเริ่มตั้งแต่ พื้นฐาน basic เลยของการแสดงค่ะจนมาถึงแล้วก็เวิร์กช็อปกัน ของเรา
ถามคุณอ่ะ ถามคุณ
ของเราเหรอคะก็ไม่ยากค่ะ
ยาก
เราก็เต็มที่กับ <laughs> เราก็เต็มที่กับทุกงาน
โอกาสต่อไปถามถึงคุณแม็กซ์ดีกว่าขอถามคุณแม็กซ์นิดนึงนะฮะ มี plan นะฮะมี plan ยังไงต่อกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะกับการที่ บางที่เขาก็จะมีการส่งออกแบบว่าไปทางต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยของเรามี plan การตลาดการ ยิงเป้ายังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในนามของ86ภาพยนตร์เนี่ยก่อนหน้านั้นแรกๆเลยเนี่ยเราผลิตภาพยนตร์วายนะครับเรื่อง Location บ้านติดกันนะครับก็ซึ่งก็มีการจัดจำหน่ายนะครับไปยังหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ประเทศทางกลุ่มของแบบทางอเมริกานะครับทางอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปหลายๆประเทศนะครับแล้วก็จริงๆเราก็มีฐานแฟนคลับของเราอะครับที่อยู่ในต่างประเทศหลายๆประเทศอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยในการที่ผลิตภาพยนตร์มาอย่างเช่นเรื่องที่ผ่านมาเราทำ The Missing Girl ค่ายเคโรงเรียนโหดเนี่ยนะครับก็มีการส่งไปประเทศต่างๆไปที่บรูไนบ้างไปที่มาเลเซียบ้างนะครับแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาพยนตร์ในแนวของ romantic comedy เนี่ยผมก็มองว่ามันก็เหมาะกับทางอุตสาหกรรมทางภาพยนตร์ของประเทศจีนด้วยนะครับเราก็จะส่งภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายที่จีนด้วยนะครับแล้วก็มีพันธมิตรของเราไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามฮ่องกงไต้หวันนะครับบรูไนนะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับแล้วก็ แถบทางอเมริกานะครับก็มีฐานแฟนคลับเราอยู่ที่เราจะส่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไปให้กับ แฟนคลับของ86ภาพยนตร์ของเรานะครับก็ต้องขยายต่อไปเพราะว่าเรามุ่งมั่นที่ทำภาพยนตร์เนี่ยเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยเนี่ยที่เราอยากจะให้มันไปเติบโตในต่างประเทศให้มันมากขึ้นเพราะว่าเราเชื่อว่าคนไทยอะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้อยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนไทยต้องฝากรัฐบาลนิดนึงนะครับว่า ของงบทำหนังเยอะๆหน่อยนะฮะเพราะว่า ไม่ค่อยได้งบทำหนังเลยนะครับอันนี้คือควักเนื้อกันออกอย่างเดียวเลยนะฮะขอรัฐบาลไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่คงจะมาช่วยสนับสนุนให้ภาพยนตร์ไทยของเราเนี่ย ได้แบบไปไกลมากขึ้นนะเพราะว่าเห็นล่าสุดที่มีมาถ่ายที่ประเทศไทยเขาใช้งบกันแบบพันล้านนะฮะหนังไทยใช้งบไป10 ล้านเนี่ยมันสู้กันไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าเงินต้องเยอะนิดนึงนะครับคนไทยเราเก่งกว่าต่างชาติครับแต่ขอเงินเยอะนิดนึงนะครับ
อ่า
เนี่ยเราพูดแบบนี้เรากลัวไหมคะกลัวดราม่ามีประเด็นไหมพูดไว้ก่อนเลย
เอาจริงๆฮะคือ ผมไม่รู้นะแบบผมอยากจะบอกว่าแบบผมเห็นหลายๆคนก็ชอบพูดอะไรที่มันเป็นความฝันนะแต่สิ่งที่ผมอยู่อะผมอยากอยู่ความจริงมากกว่ามันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องที่มันพูดกันได้อย่างตรงไปตรงมามากกว่าฮะเพราะว่าเรื่องกวาดราม่าผมว่าทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกันผมคิดแบบนี้แล้วก็เขาอาจจะคิดอีกแบบนึงต่างกับผมอะดังนั้นคือผมไม่ไปแบบจัดเขาว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิดดังนั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาจัดผมว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดแต่ว่ามันคือมุมมองของผมเนาะที่บอกอยากจะมองว่าเฮ้ยถ้าอยากจะให้อุตสาหกรรมวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยไปแบบวงการภาพยนตร์โลกเนี่ยก็คือ ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับเพื่อในการผลักดันงบประมาณต่างๆในการที่จะส่งภาพยนตร์ไทยเนี่ยไปภาพยนตร์โลกให้ได้นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางแบบว่าไม่ว่าจะเป็นทางสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติเองไม่ว่าจะเป็นทางของ สมาคมผู้กำกับแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็ร่วมกันผลักดันเรื่องนี้นะครับแต่ก็เหมือนแบบตะโกนไปแล้วยังเสียงแว่วๆอยู่นะครับเมื่อไหร่มาเป็นปึกแผ่นสักทีนะฮะรีบๆมานะฮะมาได้แล้วนะ
โอเคครับท้ายสุดอยากจะให้ฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยอีกนิดนึงครับว่าเล่น
<laughs> ครับผม
เวลาไหนทางช่องทางไหน
ครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนะครับ Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหมนะครับเป็นภาพยนตร์นะครับความยาวประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับซึ่งจะออกอากาศหรือว่าสตรีมมิ่งทาง VTV วันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็สามารถติดตามชมได้ใน VTV นะครับก็สามารถดูฟรีได้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ย VTV เนี่ยมีทั้งแบบดูฟรีและเป็นสมาชิกแต่นี่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ดูภาพยนตร์ฟรีๆเลยนะครับสามารถไปดูกันได้และของแง้มนิดนึงนะครับทาง 86 ภาพยนตร์ของเรานั้นกำลังจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับก็คือเป็นรายการ The Survivor Thailand ครับซึ่งจะออกอากาศ เฟ้นหานะครับก็คือเฟ้นหา International Boy Band ครับกลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับที่จะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมวงการเพลงระดับโลกนะครับซึ่งจะมีโครงการและก็โปรเจกต์เร็วๆนี้เดี๋ยวไว้แถลงข่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ครับ
ขอ insert นิดนึงนะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ insert ครับ insert
insert นิด